ครับสวัสดีครับ นี่คือโรงทานบ้านโพนงามบ้าน หลวงพ่อมหา สมฤทัยครับ โรงเรียนเป็นเป็นบุญมื้อนี้ครับ มีปั่นข้าวจี ครับคุณแม่เพิ่นก็ ญาติธรรมซอยกันครับ ซอยกันหลายๆอยู่หลายๆคน เตรียมไปแจกญาติธรรมที่มาร่วมงานครับ ครับนี่ เตาย่างครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องเอ้ย นี่คือบุญวัด บ้านโพนงามเฮาครับ ครับ ครับครับครับ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่ บ่ฮ้อนบ่ครับสวัสดีครับโอ้คุณแม่ใจสู้ครับบุญครับ ครับสาธุสาธุครับผม นี่คือ ญาติธรรมบ้านโพนงามเฮาครับ ช่วยเหลือ กันหลายๆคนครับ ทำบุญนำกัน ครับก็ประมาณนี้พี่น้อง ญาติธรรมก็มาหลาย เพราะว่ามาหกจังหวัดเพิ่นว่าหกจังหวัดมาร่วมกัน มื้อนี้ครับ ก็พี่น้องก็ส้มไปครับ ครับผมผมกับผ้าส้มไป ญาติธรรมโรงทานหลายๆโรงครับ หลายครับโรงทาน สวัสดีครับ เออพี่น้องทั้งโคกที่ไข่เฮา เออมีโรงทานตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งหลายๆครับเออเป็นตาแซ่บหลาย บ่มีแกงเห็ดบ่โคกที่ไข่ <laughs> ครับครับครับ เออ เสียงคือลือซ่าของบ้านโคกที่ไข่คือเห็ดครับ <laughs> เออเชิญพี่น้องเบิ่ง เอออยู่ ข้างหลังครับซอยกันหลายๆญาติธรรมครับ โคกสีไข่ก็เป็น บ้านพี่น้องเดียวกันนะครับเออลูกชายผมก็ไปอยู่โคกสีไข่ไป เป็นเขยโคกสีไข่ครับ ครับ ลูกชายผม แมนครับแมนแมนนั่นยูโรยูฝ่าคือหลานชายผม ครับ อ่า บ้านสังแป้นครับ ผมอยู่สังแป้น ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ครับ โรงทาน วัดศรีวิไลโคกบ้านโคกสีไข่ครับผม ครับก็มีประมาณนี้ มากหนาหลายตาครับพี่น้อง